สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง บริหารงานโดย นางสาวชันธนาเสือเขียวบุญเทียม ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอเขาสวนกวาง วันที่ 7 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ร่วมกับผู้นำชาวบ้าน ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 5 บ้านห้วยยาง ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 15 สิงหาคม 2568 ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และสำนึกบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยได้รับเกียรติจากชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน จากพลทหารม้าที่ 3 ค่ายเปรมติสุรานนท์ สกลระดับอำเภอเขาสวนกวาง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการสอบเอ็นเน็ตภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 สิงหาคม 2568 โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรจากคณะครูโรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์เป็นผู้ให้ความรู้ วันที่ 23 ถึงวันที่ 24 สิงหาคม 2568 สกลระดับอำเภอเขาสวนกวาง ดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนเอ็นเน็ตภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนเขาสวนกวางวิทยานุกูล วันที่ 30 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 สกลระดับอำเภอเขาสวนกวาง ดำเนินการจัดสอบประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิด แบบไต่ระดับประจำปีงบประมาณ 2568 ณ สนามสอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาสวนกวาง